สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพาไปใส่เอี่ยนนะครับผม เหยื่อเด็ดของเฮาครับผม บักหอยนะครับผม ทุบไว้มื้อเช้าครับผม ให้มันมีกลิ่นจักหน่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ขาดบ่ได้ครับผม โพนนะครับผม เป็นโพนปวกนะครับ ที่ผสมไว้กับหัวบักหอยกับกะปูฟักนะครับ เพื่อเฮาจะเอามาทาปากง่านะครับผม เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ ก่อนจะไปใส่ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ สวัสดีครับ เบิ่งนะครับ สูตรเด็ดของเฮา มีไส้เดือนนำครับ ดินโพนครับ สมใส่มันเขียนๆ จักหน่อยครับ เดี๋ยวใส่ม้วนนี่เพียวๆ เกิน มันสิเข้าหลายเกินนะครับ คนครับ นี่นะครับ ใส่เหยื่อเข้าไปในท่อ ประมาณส่ำนี้ครับ แล้วก็มาทาปากง่าครับผม ไปใส่กันเลยครับ นี่นะครับ หมายแรกของเฮา ดงปลาไหลครับผม หลังแรกผมก็จะใส่เป็นตุ่มอันนี้นะครับ หลังแรกครับผม แหกหมาน นี่ครับ หลังที่สอง เป็นบั้งลันครับ หมานๆ ครับ มื้อเช้ามายามนำกันครับผม สวัสดีครับ